แนะนำสำหรับเซตเปิดร้าน เอาไปเรียน เอาไปฝึกเซตคุณภาพใช้งานได้ดีนะคะ ใช้งานยาวๆ ช่างมีนาแนะนำเป็นเซตของ M3 Pro เซตนี้เลยค่ะสำหรับการตัดผมชายที่ขาดไม่ได้คือตัวกันขอบนะคะ ตัวเคเหมยแต่งฟันลับคมให้พร้อมใช้งาน เอาไว้กันขอบนะคะ สร้างเส้นสร้าง guideline สามารถลบเหลี่ยมได้นะคะ สามารถตัดผมเด็กได้นะคะ ตัวนี้สามารถโกนหัวได้และก็โกนหนวดแต่งหนวดได้เลยนะคะ ใช้งานได้ดีจับได้ถนัดมือใช้ได้ถึง 4 ชั่วโมง ปรับระดับได้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวกันขอบนะคะ และตัวต่อมาเป็นตัวขึ้นทรง ตัวนี้เป็นตัว M3 Pro สีแดงตัดกับสีดำแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ M3 Pro ใช้งานได้ดีนะคะ แบตของเขานะให้มาเยอะสุดๆอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง แบตยาวๆอย่างนี้ใช้งานยาวๆอย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นช่างใหม่นะที่เอาไปออกหน่วยนะคะ ที่ต้องใช้งานนานๆนะคะ ช่างมีนาแนะนำตัวนี้เลย ชาร์จ1ครั้งใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง หรือใครที่เปิดร้านนะคะ ลูกค้าเยอะๆนะคะ ใช้งานนานๆนะคะ ช่างมีนาก็แนะนำตัวนี้เลย ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง ใช้งานได้ดีมากๆนะ ฟันของเขาเป็นฟัน DLC สีดำฟันบางๆนะคะ เป็นฟัน M3 Pro แบบนี้ เอาไว้เปิดทรงผมหนาผมบาง ผมอยากโศกทำงานได้ดีหมดเลยค่ะเวลาที่ใช้งานแล้วก็หยอดน้ำมันแล้วก็ไถได้เลยค่ะสำหรับตัวขึ้นทรงนะคะ และตัวต่อมาเป็นกรรไกรนะคะ ขาดไม่ได้นะคะสำหรับการตัดผมชายคือกรรไกรนะ ตัวนี้เป็นกรรไกรของ F1 Pro นะคะ USA นะคะ ตัวนี้ทำงานได้ดีมากนะคะ เอาไว้ตัดผมนะคะ ผมยาวตัดให้สั้นนะคะ คมๆหวานๆนะคะ ไม่หนีผมแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจเซตนี้นะคะ เข้ามาสอบถามเพจของมีนาบาร์เบอร์ได้เลยนะคะ